สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้าน ว.เกษตรแทรกเตอร์ของเราจะมารีวิวรถไถภายในร้านให้นะคะ ในร้านก็จะมีหลายรุ่นหลายราคานะคะ จะมีทั้งคูโบต้า มียันม่า มีแชมป์นะคะ แล้วก็มีอิเซกินะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจก็มาชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ เป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอช ยู นะคะ หกสิบ แรง หกสิบ แรงม้านั่นเองนะคะค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ยางหน้ายางใหม่ค่ะ ยางหลังเดิมๆนะคะ ใบมาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผานเจ็ดนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ปี ห้าห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ อ่า สวยๆเลย ไม่มีรอยรั่วรอยซึมรอยเยิ้มเลยนะคะ สภาพรอบๆคันนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะ ทุกระบบสมบูรณ์เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอช ยู นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานเจ็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่า รุ่นต่อไปเป็นยันม่านะคะ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะคะ หรือว่า สี่สิบเก้า แรงม้านั่นเองนะคะ ยางหน้าเดิมๆนะคะ ยางหลังเป็นยางใหม่นะคะ เครื่องเกียร์ เครื่องเกียร์เดิมๆนะคะ มีเก็บรายละเอียดภายนอกให้เล็กน้อยนะคะ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ทุกระบบสมบูรณ์เลยนะคะ รถคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถปี ห้าเจ็ด นะคะ สวยๆเลย สี่สิบเก้า แรงม้ายันมานะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นรุ่นเก่านอกนะคะ คูโบต้า แอล สองศูนย์ศูนย์สอง ดี ที นะคะ หรือว่า ยี่สิบ แรงสองเพลานะคะ อ่า ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับใครที่มองหารถเล็กไว้ใช้ในสวนนะคะ สวยๆ แอล สองศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ยี่สิบ แรงม้านะคะ อ่า คันต่อไปก็จะเป็นยันม่านะคะ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะคะ หรือว่า สี่สิบห้า แรงรุ่นใหม่อะนะคะ อ่ะ สี่สิบห้า แรงคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานหกนะคะ อ่ะ สวยๆเลย ยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สี่สิบห้า ที แอล เอ็กซ์ นะคะ สวยๆเลย อ่ะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นยันมาเหมือนกันนะคะ สามสิบห้า แรงม้านะคะ อี เอฟ สามห้าสอง จะไม่มีใบมีดดันดินหน้านะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ ผานห้านะคะ ผานห้าสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ อ่า ราคาอยู่ที่แสน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะคะ สามสิบห้าแรงม้าของยันมานะคะ สวยๆเลย ต่อไปก็จะเป็นรถไถแชมป์นะคะ อ่า เอ็ม เอฟ สี่ห้าสี่ วาย ที โอ นะคะ เป็น สี่สิบห้า แรงม้าตัวใหม่นะคะ อ่า สีสันสวยงาม สีน้ำเงินนำเงินมาให้อะนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้น สีสันสวยงามนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ติดใบมีดดันดินหน้าให้ใหม่ แล้วก็จะเป็น ผานหกตราช้างนะคะ อ่า ผานหกตราช้างนะคะ เป็นรุ่น Heavy Plus นะคะ อ่า นี่นะคะ สวยๆเลย นี่จะเป็นสภาพด้านหลังนะคะ สี่ สี่สิบแรง ยางดีนะคะ ยางใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย รถปีห้าเก้านะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ได้ใบมีดดันดินหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ผานหกตราช้าง อ่า สวยๆเลย แอล สามหกศูนย์แปด เราก็มีนะคะ สามหกศูนย์แปด เอส พี สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เราก็มีนะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด เดิมๆ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์หน้าหลังนะคะ อิเซกิ สามสิบเก้า แรงอยู่ที่ สองแสน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้าเราก็มีนะคะ สี่เจ็ด เอส พี เราก็มีท่อลั่นๆเลยนะคะ สี่เจ็ด เอส พี จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยันมาสามสิบเก้านะคะ ยันมาสามสิบเก้า เราก็มีอยู่สองคันนะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะคะ จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ารถเล็กเราก็มีนะคะ บี ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมโรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคานะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศู ศูนย์หกสองเก้าเจ็ดสอง นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองเก้าเจ็ดสอง นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ อุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ เดิมๆ สภาพสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ อ่า อุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดเดินดินหน้าใหม่นะคะ อ่า ตัวตัดหญ้าใหม่ ผานใหม่มือหนึ่งนะคะ ผานหกยี่สี่ ผานหกยี่สอง อะไรเงี้ย เรามีหมดเลยนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ร้าน ว.เกษตรแทรกเตอร์ของเรานะคะ อยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองเก้าเจ็ดสอง นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองเก้าเจ็ดสอง นะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ แถมส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ สำหรับวันนี้น้ำขอสวัสดีค่ะ